สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องทุกคนทุกท่านค่ะ อีสานบ้านเนตรพรค่ะ เช้านี้อากาศสดใสหลังจากที่ฝนตกได้สามมื้อเต็มๆค่ะ ขยายออกไปไม่อีก ป้าพรขยายไปวูน ขยายไปใหม่ ปลูกง่ายกับแม่นดอกคุณนายตื่นสายนี่แหละค่ะ ปลูกง่าย ขยาย สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนทุกท่านค่ะ สภาพเบิ่งบ่ได้เลยค่ะ ไปถอนหญ้าอยู่หลังบ้านฝนตกสองสามมื้อติดต่อกันค่ะ ไปซ่องเบิ่งนกน้ำนกอ่าเพิ่นมาคือสิฟักไข่นี่แหละค่ะ อยู่ข้างหลังบ้านฝนก็ตกสาดใส่เพิ่นสาดน้ำไหลเปะๆประพรละว่าย่านห้างเพิ่นหลุด ย่านเพิ่นบ่ใหญ่ เปิดร้านขายคือเก่าค่ะ ขายร้านชำเนาะไปเบิ่งบรรยากาศหลังร้านน้ำกันค่ะ เช้าวันที่เก้า กันยาหกแปดค่ะ พี่น้อง ป้าพรสิพาไปเบิง นก อยู่ข้างหลังไอ้ ร้านเป็นหยังคือไปเบิงป้าพรเห็นเพิ่น อยู่ฟักไข่ตั้งแต่ สองสามมื้อที่แล้วน่ะ จนตอนนี้ลูกเพิ่นกำลังสิบินได้ล่ะค่ะ ช่วงที่เพิ่นฟักไข่ช่วง ป้าพรเฝ้ามองเพิ่นน่ะนะเพราะว่าฝนตกเนาะคือจะไปมองเพิ่นเพิ่นเฮ็ดอยู่ใต้บ่น้ำมันสาดแห้งสาดแห้งฝนมันตกสาดก็เข้าไปในห้างเพิ่นเนาะป้าพรเข้าไปส่องเบิ่งมันมีลูกเพิ่นคือจังโตแมงบ้งนี่ล่ะ ก็เปิดร้านคือเก่าค่ะ เปิดร้านคือเก่า ขาย ห่านซ้ำพ่อ ได้พักผ่อนพ่อบ่ได้เหงาค่ะ พรสิพาไปเบิ่งนก แล้วก็ กินน้ำจัก อันนี้ยังบ่เป็นเวลากินเนาะเวลากินนี่ตอนเย็นๆค่ะ กินน้ำ นี่ไปก่อน อยู่หน้าโรงงานค่ะอันนั้นก็โรงงานนะคะ โรงงาน ช่วงเช้าก็เปิดร้านประมาณ เจ็ดโมงค่ะเจ็ดโมงเช้า บางมื้อก็มาแต่เช้าก็หันอยู่ดอกค่ะรถมันติดเนาะ ถ้ารถมันบันบ่ติดอะ แต่ว่าจะเตรียมตัวออกมาก่อนค่ะป้าพรนอนอยู่แปดประมาณจัก ห่างจากนี่ประมาณจักกิโลหนึ่งค่ะ บ่ไกลแต่ในเมืองรถมันติดเนาะ ป้าพรอยู่สมุทรปราการแพรกษา บางปูใหม่ แพรกษาใหม่ ช่วงเช้าก็เฝ้าร้านไปอย่างเนี้ยค่ะ ช่วงสายๆบ่ายๆแลงๆก็ไปทอดลูกชิ้นหน้าร้าน น้องๆออกมาจากโรงงาน เห็นบ่ค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้เพิ่นใหญ่แล้ว เมื่อกี้นี่แม่เพิ่นยังอยู่อยู่ แม่เพิ่นยังอยู่อยู่ ตอนนี้แม่บ่อยู่แสดงว่าเพิ่นออกไปหาอาหาร อันนี้เพิ่นก็สิโบยบินได้แล้วล่ะค่ะ นี่ เดี๋ยวเพิ่นก็สิบ่อยู่แล้วป้าพรเฝ้าระวังเนาะฝนตักตกสาดใส่เห็นบ่ค่ะน่ะ ห้างลิ้นมันห้างลิ้นมันอ่าบ่ใครอันนี้มันก็ไหลลงฝนตกแห้งมันก็ระบายบ่ทันเนาะ เข้าในห้างเพิ่นเบิดป้าพรก็ย้านเพิ่นบ่ใหญ่ แม่เพิ่นก็ไปหาอาหารนี่ค่ะใหญ่แล้วเดี๋ยวก็บินได้แล้วค่ะ ขอให้ปลอดภัยเด้อ เจอคนใจดีอย่าไปเจอคนใจร้าย อ่า มื้อนี้ฝนก็สิบ่ตกดอกป้าพรเบิ่งแล้วนี่ อากาศออกอิ่มซิมนี่ช่วงสิบโมงเช้าข้างหลังก็เป็นคลองนะคะ มะกอสองต้นนี่เฮ็ดจั่งใดเพิ่นก็บ่เป็นหมากเป็นลูกค่ะ เพิ่นน่าสิเป็นบักกอแบ่บักกออีหยังที่เพิ่นว่าน่ะเนาะป้าพรก็บ่ฮู้จักเพิ่นบ่เป็นหมากค่ะ เพราะเพิ่นบ่เป็นหมากเป็นลูกสองรอบแล้วป้าพรก็ตัดลง แต่ต้นเพิ่นงามงามป้าพรก็ตัดลง ตัดลงแล้วเพิ่นก็ขึ้นมาใหม่อีกก็งามเอเล่คือเก่าอีก เนี่ยป้าพรลองเอาอันใบเอาก้างเพิ่นน่ะ ก้านเพิ่นน่ะหักลงหักลงเพื่อเพื่อเพิ่นจับลูกเนาะ เพิ่นก็บ่จับดอกค่ะเนี่ย เพิ่นบ่จับก็สิบ่จับคืออันนี้ล่ะ ลองเบิ่งสองรอบแล้วพระเจ้าว่าอันให้เอาอันผ้าถุงอีหยังเกาะ ให้เอาผ้าถุงมาอันห่อเพิ่นป้าพรก็ลองเบิ่งแล้วนะ มันก็บ่ติด เอาลองเอาใบเอาก้านเพิ่นออกจักหน่อยกันบัดเทื่อเพิ่นติดเพิ่นจับลองเบิ่งกัน นี่ค่ะ แม่เพิ่นออกไปหาอาหาร เมื่อกี้เพิ่นยังหยอกกันกับแม่เพิ่นอยู่ป้าพรซองเบิ่งว่ามันที่แรกว่ามันมีสามตัวเพิ่นยังเป็นขนแมงบ่งอยู่พอเพิ่นขนมาเพิ่นสิโบยบินได้แล้วมีสองตัวอืม บรรยากาศหลังร้านค่ะมื้อนี้อากาศแดดออกเอ็มเซมหลังจากที่ฝนตกได้สามมื้ออยู่ในคลองนี่ก็โอ้ เต็มไปด้วยตัว ตัวเงินตัวทองค่ะอืม เผลอๆบางมื้อนี่เข้าในบ้านพุ่นค่ะ นั่งอยู่เพิ่นโผล่เข้าไปโอ้ตกใจเบิด เห็นบ่ค่ะเพื่อนๆตอนนี้เพิ่นใหญ่แล้ว เมื่อกี้นี่แม่เพิ่นยังอยู่อยู่ แม่เพิ่นยังอยู่อยู่ตอนนี้แม่บ่อยู่แสดงว่าเพิ่นออกไปหาอาหาร อันนี้เพิ่นก็สิโบยบินได้แล้วล่ะค่ะ นี่ เดี๋ยวเพิ่นก็สิบ่อยู่แล้วป้าพรเฝ้าระวังเนาะฝนตักตกสาดใส่เห็นบ่ค่ะน่ะห้างลิ้นมันห้างลิ้นมันอ่าบ่ไข่อันนี้มันก็ไหลลงฝนตกแห้งมันก็ระบายบ่ทันเนาะเข้าในห้างเพิ่นเบิดป้าพรก็ย้านเพิ่นบ่ใหญ่ แม่เพิ่นก็ไปหาอาหารนี่ค่ะใหญ่แล้วเดี๋ยวก็บินได้แล้วค่ะ ขอให้ ปลอดภัยเด้อ เจอ คนใจดีอย่าไปเจอคนใจร้ายอ่า ช่วงเช้าก็เปิดร้านประมาณ เจ็ดโมงค่ะเจ็ดโมงเช้า บางมื้อก็มาแต่เช้าก็หันอยู่ดอกค่ะรถมันติดเนาะ ถ้ารถมันบันบ่ติดอะ แต่ว่าจะเตรียมตัวออกมาก่อนค่ะป้าพรนอนอยู่แฟลตประมาณจัก ห่างจากนี่ประมาณจักกิโลหนึ่งค่ะ บ่ไกลแต่ในเมืองรถมันติดเนาะ ป้าพรอยู่สมุทรปราการแพรกษา บางปูใหม่ แพรกษาใหม่ ช่วงเช้าก็เฝ้าร้านไปอย่างเงี้ยค่ะ ช่วงสายๆบ่ายๆแลงๆก็ไปทอดลูกชิ้นหน้าร้าน น้องๆออกมาจากโรงงาน ป้าพรขอบคุณทุกคนทุกท่านค่ะที่เข้ามาติดตามรับชมเด้อค่ะกะสิเอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนขอให้ทุกคนทุกท่านสุขภาพแข็งแรง สวัสดีค่ะไปละค่ะ